สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมสตาร์อีกคนหนึ่งนะครับ คือป้าเอี้ยะนะครับ ที่จังหวัดชุมพรนะครับ สวัสดีครับป้าเอี้ยะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับป้าเอี้ยะครับ ผมรบกวนถามนิดนึงนะครับว่า ป้าเอี้ยะเนี่ย เข้ามาร่วมธุรกิจกับ Grand Group ได้ยังไงครับ
ก็คุณถาปณีแนะนำมาค่ะ ว่ากาแฟเนี้ย เออกาแฟ Grand Group เนี่ยเออทานดีเพื่อสุขภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็ป้าเอ๋ก็ซื้อเลย
อือฮึ
พอซื้อชิมกล่องหนึ่งก็อยากจะขาย พออยากขายก็ป้าเอ๋สั่งร้อยกล่องหนึ่ง
โอ้ร้อยกล่องเลยนะครับ เชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะ เชื่อมเชื่อมันในกาแฟ Grand Group ค่ะ
โอเคครับ ครับทีนี้ตัวกาแฟที่ป้าเยะสั่งมาหนึ่งร้อยกล่องนะครับ ทานเองด้วยใช่ไหมครับ
ทานเองด้วยขายด้วย
อ่าอยากให้ป้าเยะลองพูดถึง ตัวผลิตภัณฑ์กาแฟแกรนด์เบอร์เน็ต ว่ามันส่งผลดียังไงกับป้าเอียะนะครับ ถึงได้ประทับใจในตัวสินค้า
อืมพอทานแล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพก็ดีเมื่อก่อนป้าเอ๋นอนไม่หลับแล้วก็ เออ จะมันปวดเข่าปวดขาปวดนี่แหละ
ครับ
แล้วก็จะปวดเมื่อยแล้วก็พอทานกาแฟนี้ก็ รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้น
ครับ
แล้วก็เลยก็บอกเพื่อนๆว่าเออกาแฟนี่กินดีนะลองไหม ก็ป้าเอ๋ก็ลองให้เขาลองดูก่อนว่าเออเนี่ยกาแฟนี่กินดีแล้วก็ช่วยทีหลังก็โฆษณาว่าเนี่ยกินดีแต่ว่ายังไม่ต้องเก็บตังค์ก็ได้ก็เก็บตังค์ทีหลัง
ครับ <laughs> เอาครับเอาไปทดลองดื่ม
เอาทดลองก่อนเปิดใจเปิดใจลูกค้า
อ่าครับดื่มแล้วพอชอบรสชาติเขาอาจจะมาเป็นลูกค้าเราก็ได้
ค่ะก็เป็นลูกค้าเราตลอดเลยทีเนี้ยมีลูกค้า
ครับอืมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ป้าเอียะก็มั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะครับ ทีเนี้ย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราถ้าเรามีการทำตลาดเราจะมีรายได้ด้วย ทีเนี้ยป้าเอียะมีแนวทางวิธีการยังไงครับ
ค่ะ
ที่จะไปขยายตลาดตรงเนี้ยให้เกิดรายได้
อ๋อก็ไปเอกก็ไปแนะนำลูกค้าว่ากาแฟนี่กินดีแล้วก็คนสนใจไหมถ้าสนใจก็ไปเอกก็บอกว่าสิบกล่องเนี่ย
ครับ
จะได้จะได้มีโปร
ครับ
ก็แถมมาสามกล่องค่าคอมอีกหกร้อยแล้วก็ถ้าสนใจก็ป้าเอ๋ก็มาเอากาแฟที่ป้าเอ๋ได้
อืม ก็เป็นการเชิญชวนในเรื่องของรายได้ด้วยนะครับ
ค่ะเชิญชวนค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ดื่มเพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็แนะนำต่อก็จะเกิดรายได้ด้วยเป็นค่าคอมมิชชั่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคก็ขอให้ป้าเอี้ยะนะครับ ขยายธุรกิจแล้วก็มีลูกค้าเยอะๆนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะเช่นกันค่ะ